วงโควิดพอดีก็เลยเพิ่งมาได้รับปีนี้ครับ
แล้วในช่วงที่ปิดโควิดไปเราได้มีโอกาสทำอะไรบ้างคะ
ช่วงโควิดเหรอครับ
ใช่ช่วงปิดโควิดอะไรเงี้ย
ก็มีโอกาสได้ไปแบบพัฒนาตัวเองแบบไปเรียนการแสดงไปแบบมีไปเรียนร้องเพลงบ้างเพราะว่าช่วงโควิดก็ มีโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องร้องเพลงมาให้มาให้ทำครับ
รู้สึกเหมือนกลับมาครั้งนี้ก็คือหล่อขึ้นเยอะมาก
โอ้โหไม่ได้ถอดแมสนานมากกว่าผมว่า
พอถอดแล้วก็ได้โชว์ความหล่อเนาะ
<laughs>
ใช่แล้วหลังเรียนจบมี plan ที่จะทำอะไรบ้างคะ
เอ่อหลังเรียนจบใช่ไหมครับ
ใช่
จริงๆตอนแรกมีความตั้งใจว่าอยากไปเรียนต่อปริญญาโท
อืม
แต่ว่าพอติดช่วงโควิดมันก็เลยทำให้ สองปีที่ผ่านมามันว่างแล้วก็เว้นไว้
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ไปไหนก็เลยแบบเนี้ย คอยพัฒนาตัวเองเรื่องเกี่ยวกับงานการแสดงแล้วก็เพิ่งมาได้ทำทำงานจริงๆเมื่อ เอ่อปลายปีที่แล้ว
อืม
จนถึงตอนเนี้ยครับก็
ตอนนี้คือเป็นงานอะไรคะ
งานถ่ายภาพยนตร์ครับ
อ๋อ
ใช่ครับมีสองเรื่อง ใช่ใช่
แล้วช่วงนี้ดูแลตัวเองเป็นไงบ้างคะ
เรื่อยๆครับช่วงนี้ก็ ยังต้องดูแลตัวเองแบบกินยา กินแบบว่าวิตามินวิตามินเสริมอะไรอย่างงี้เรื่อยๆเนาะเพราะว่าโควิดก็ยังมีอยู่ครับ
ค่ะ ได้โอเคงั้นฝากเอ่อความคิดถึงถึงแฟนๆทีวีพูลหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากแฟนๆ ทีวีพูลนะครับก็ เดี๋ยวปลายปีนี้ผมก็จะมีภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งให้ได้ติดตามกันครับชื่อ เอา working title ไปก่อนแล้วกันนะครับชื่อโอ
ได้ได้
เอ็ม จี ครับ ครับผมก็ Oh My Girl ครับชื่อเต็มครับก็ฝากติดตามด้วยครับปลายปีนี้ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ